เปิดใจพูดแล้ว บิ๊กเอ็ม เผยคำพูดแรกหลังชีวิตถูกลอยแพกลับซบช่องเก่าก่อนหน้านี้เรียกได้ว่ากว่าจะผ่านมรสุมชีวิตมาได้ เล่นทำเอาทางด้านของบิ๊กเอ็มกิตฤทธิ์ต้องแลกมาด้วยหลายอย่างมากๆ หนักสุดคงต้องเป็นเรื่องของการโดนทางด้านของอดีตต้นสังกัด สั่งปลดฟ้าผ่า เส้นดราม่ารวยทิพย์รางวัลที่หนึ่งที่เจ้าตัวยอมรับว่ามีการมาจ้างวานให้ช่วยโปรโมทให้ แต่ไม่ได้ถูกรางวัลจริงตามที่เป็นข่าว ทางนี้ด้านบิ๊กเอ็มกิตฤทธิ์ได้ออกมาโพสต์ภาพ พร้อมกับข้อความว่าไม่ว่าชีวิตจะผ่านอะไรมาบ้าง คนในครอบครัวคือคนแรกที่รักและอยู่เคียงข้างเราเสมอ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ที่ผมก้าวออกจากบ้าน พี่น้องทุกคนก็รักและให้กำลังใจผมเสมอมา วันนี้ผมได้รับคำแนะนำที่ดีมากๆ และคำอวยพรจากผู้ใหญ่ที่ผมรักทุกท่าน รวมถึงพี่น้องช่อง เจ็ด เอช ดี เยอะมากครับ ขอบคุณให้โอกาสผม จนผมมีทุกวันนี้ได้ เพราะความรักความเมตตาจากผู้ใหญ่ทุกคนจริงๆครับ ยอมรับว่าใจหาย เพราะคิดถึงช่วงเวลาที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา แต่พอได้เห็นรอยยิ้มและการต้อนรับของพี่ๆทุกคน ผมก็ได้รับรู้ว่าเราไม่ได้หายไปไหน เราอยู่ในใจของทุกคนเสมอ ขอบคุณแฟนๆช่องเจ็ดด้วยนะครับ วันหนึ่งผมจะกลับมาหาทุกคนนะครับ Home is away home ซี เอช เจ็ด เอช ดี ทั้งนี้ล่าสุดเขาเองมีโอกาสได้ออกมาเปิดใจพูดแล้ว หลังกลับไปซบอกช่องเก่า โดยบอกว่าช่วงที่เป็นข่าวดังก็หายไปรักษาตัวเองทั้งจิตใจและร่างกาย คุณแม่จะบอกตลอดเลยว่าต้องลุกขึ้นมาอย่าจม เพราะถ้าสภาพจิตใจเรามันแย่ทุกอย่างก็จะแย่ตามไปหมด และมันได้รู้สัจธรรมอย่างหนึ่งขึ้นมาว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะ เรายืนอยู่ตรงกลางสปอตไลท์และมีคนรอบข้างที่เขายืนอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำอะไรมันสว่างหมดเลย เราเป็นคนที่อยู่ในที่สว่าง เราก็ต้องทำอะไรที่มันสว่างด้วย เราก็ได้บทเรียน ซึ่งจากนี้ก็จะระวังตัวเองมากขึ้น เวลาจะทำอะไรก็ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ แม้กระทั่งแม่ผมเวลาที่จะรับงานก็ต้องปรึกษากับเราก่อน อย่าเพิ่งรับงานด้วยตัวเอง คำว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวอันนี้ของจริงเลย แต่ผมไม่เคยมีความคิดที่จะออกจากวงการ ผมรู้สึกว่าการที่เรามายืนอยู่ตรงนี้ ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งในสิบล้าน มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้ามาเป็นดารา เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงได้ แล้วทำไมเราจะต้องเอาทุกอย่างที่เราสร้างมาเป็นระยะเวลาเกือบสิบปี มาแลกกับเรื่องแค่นี้ ทุกคนไม่มีใครที่จะเกิดมาแล้วดวงดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมีช่วงเวลาที่ตกต่ำบ้าง ทุกข์บ้าง สุขบ้าง